SuccessChannel ขอนำเสนอ The Success
ผมปิดเป้าปีตั้งแต่เข้ามาทำงานได้ ห้า เดือน ก็คือเรามีกำไรสุทธิไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท คุณต้องมีความแข็งแกร่งเหมือนดิน คุณก็ต้องสามารถที่จะเป็นน้ำ ต้องมีความว่องไวเหมือนลม และท้ายที่สุดคุณก็ต้องมีความร้อนแรงเหมือนไฟ หลาย ๆ ครั้งอาจจะมองว่า Exim ดูแลแต่คนตัวใหญ่ แต่ถ้า Exim ในสมัยของผม เราดูแลคนตัวเล็กเป็น first priority ครับผมรักวรกิจโภคาทร กรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย หรือ EXIM Bank ครับ อันแรกคือเราต้องเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความเชื่อของคนในองค์กรก่อน ว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำต่อจากนี้ไปเนี่ยมันจะมีผลต่ออนาคตของประเทศชาติ รวมถึงอนาคตของพวกเขาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการที่จะสร้างบ้านคือตัวองค์กรที่เขาอยู่ และในขณะเดียวกันบ้านหลังนี้เนี่ยมันจะมีผลต่อภาพอนาคตของประเทศไทยได้อย่างไร การดูแลคนตัวเล็กเขาจะต้องมีความเหนื่อยมากขึ้น ต้องสามารถที่จะทำงานไม่จำกัดเวลา ตอบคำถามลูกค้าไม่ว่าจะยิงมาในเวลาไหน แต่ความลำบากเหล่านั้นหรือเนื้องานที่เพิ่มมากขึ้นเหล่านั้นเนี่ยมันจะส่งผลให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่านักรบเศรษฐกิจกระจายตัวออกไปอยู่ในทุกๆมุมในโลกใบนี้ อันนั้นคืออันที่หนึ่งคือเปลี่ยน mindset เปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อตัวเอง ต่อเพื่อนร่วมงาน ต่อทีมงาน แล้วก็ต่อองค์กรนะครับ อันที่สองเนี่ยก็คือการสร้างบ้านให้เป็นบ้านที่มีพื้นที่ของความปลอดภัย เป็นบ้านที่มีความรักและความเข้าใจ หรือที่เราเรียกว่า empathic workplace นะครับ เขารู้สึกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่อบอุ่น เขามีความรักความเข้าใจในตัวทีมงานของเขาเพื่อนร่วมงานของเขา เราตั้งใจที่จะดูแลคนของเราให้ดีที่สุด เพราะว่าเราตั้งใจที่จะให้พวกเขาออกไปดูแลลูกค้าของเราเนี่ยกว่า หก ล้านรายได้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกอิ่มใจเต็มใจในการที่จะทำงาน ภาพนั้นก็เป็นภาพที่ทำให้เขาสามารถที่จะสร้างการให้บริการที่ดีที่สุดสำหรับคนที่เราแคร์มากที่สุดก็คือลูกค้าโดยเฉพาะผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ผมอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบท่องนะโมตัสสะ ผมไม่ชอบการที่เอา process หรือว่ากระบวนการเป็นตัวตั้ง ผมเป็นคนที่เอาผลลัพธ์เป็นตัวตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเป็นคนที่เอาเครื่องตอกบัตรออกเกือบทุกองค์กรที่ผมไป ผมไม่ชอบระบบการเข้างานว่าเข้างาน เก้าโมง เอ่อ เลิกงาน ห้าโมงเย็น คือคำว่า nine to five เนี่ยในพจนานุกรมของผมเองไม่มี สิ่งที่ผมต้องการก็คือคุณทำงานเวลาไหนก็ได้ โดยที่คุณมี commitment ในการส่งมอบผลลัพธ์ นั่นก็เป็นที่มาของการที่เราสร้าง สิ่งที่เราเรียกว่าเป็น ทีม commitment หมายความว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนในประเทศไทย เราสามารถที่จะอำนวยความสะดวกในการให้ workstation คุณได้ เพราะฉะนั้นการ work from home ที่ผ่านมาเนี่ย productivity ของ EXIM Bank เนี่ยไม่ลด แม้กระทั่งจำนวนชั่วโมงการทำงานอาจจะมากขึ้น หรือว่าอาจจะน้อยลงในแต่ละบริบทของชีวิต เพราะฉะนั้นตอนเช้าถ้าคุณแม่คุณเป็นผู้ป่วยติดเตียง คุณดูแลคุณแม่คุณจนถึง สิบ โมงได้ แล้วคุณค่อยเริ่มงานคุณ คุณอาจจะเลิกงานช้ากว่าคนอื่น เพราะคุณเริ่มสายกว่าคนอื่น แต่อย่างน้อยคุณมีเวลาที่คุณได้ดูแลคนที่คุณรัก บางคนลูกยังเรียนอนุบาลบ่ายสามต้องไปรับลูก เพราะฉะนั้นบ่ายสามคุณออกไปเลย คุณไม่ต้องรอเวลาห้าโมงเย็น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราสร้าง commitment ให้กับเพื่อนพนักงานของเราเอง นอกเหนือไปกว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยคือการดูแลกันเหมือนคนในครอบครัว ผมพยายามที่จะสร้างสังคมของการถอดหมวก อย่างทุกวันนี้เนี่ยถ้าใครแต่งตัวถูกระเบียบเนี่ยจะโดนหักคะแนน ผมไม่ชอบใส่รองเท้าคัชชู ผมไม่ชอบแต่งตัวที่เป็นเสื้อเชิ้ตผูกไทถ้าไม่ได้ออกไปเจอผู้ใหญ่ บ้านหลังนี้เป็นบ้านเหมือนกับคุณอยู่ในบ้านคุณเอง เพราะฉะนั้นตราบใดที่คุณไม่นุ่งบิกินี่มาทำงาน ผมถือว่าโอเค นั่นก็เป็นที่มาของการที่ทำให้บ้านหลังนี้ คุณอยากตื่นนอนทุกวันแล้วมาทำงาน ในอนาคตเรากำลังจะสร้างสันทนาการมีพื้นที่นะครับ เรามี sport club อยู่ที่ชั้น ยี่สิบห้า เรามีสระว่ายน้ำ ในอนาคตเราจะมี canteen ที่ทันสมัย มีพื้นที่ของการทำการ Re-Spirit นะครับ เรามี Life Coach ที่จะมาสอนในเรื่องอื่น ๆ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับการบริหารจัดการความเสี่ยงหรือสินเชื่อเลย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราตั้งใจจะทำให้กับเพื่อนพนักงานทุกคน ให้บ้านหลังนี้เป็นบ้าน แสนรักอะ ผมปิดเป้าปีตั้งแต่เข้ามาทำงานได้ ห้า เดือน ผมเข้ามาทำงานวันแรกคือวันที่ หนึ่ง เมษายน ประมาณสิ้นเดือนสิงหาคมเราก็ปิดเป้าปีไปเรียบร้อยแล้ว ในขณะเดียวกันสิ่งที่เราทำมากไปกว่านั้นก็คือเราทำให้ผลประกอบการสูงที่สุดในรอบ ห้า ปี ก็คือเรามีกำไรสุทธิ เราคิดว่ากำไรสุทธิเราไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ เรามีจำนวนผู้ประกอบการที่เป็นลูกค้าสะสมเนี่ยใกล้ๆจะ หนึ่งหมื่น ราย เพื่อที่จะสร้าง community ของการที่เข้าไปช่วยเปลี่ยนจากคนตัวเล็กให้มาเป็นคนไซส์กลาง แล้วก็เปลี่ยนจากคนไซส์กลางให้เป็นคนไซส์ใหญ่ เราสร้าง supply chain financing นะครับ สิ่งเหล่านี้ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของการที่ทำให้ตัวผลประกอบการมันดีอย่างเดียว มันทำให้ เอ็น พี แอล ต่ำมากที่สุดตั้งแต่ crisis ต้มยำกุ้งนะครับ เรามี เอ็น พี แอล อยู่ที่ สองจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะสิ้นปีนี้ ถามว่าทำไม เอ็น พี แอล ต่ำ มันเป็นเรื่องของการที่ไม่มีใครอยากเป็นหนี้เสีย ถ้าเราให้โอกาสเขาถูกที่ถูกเวลา สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้นอกเหนือจากผลประกอบการที่สูงนะครับเป็นประวัติการณ์แล้วก็เรามี เอ็น พี แอล ที่ต่ำเป็นเอ่อเรา break record หลาย ๆ มิติ แล้วก็ในขณะเดียวกันเราเพิ่มจำนวนลูกค้ามากขึ้นกว่าเดิม เราทำทุกอย่างทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ตอบคำถามในเชิงของรายได้ของ EXIM Bank เพียงอย่างเดียว เราเติมคุณค่ากลับเข้าไปที่สังคม เราเป็นหนึ่งในธนาคารที่ปล่อยเงินสินเชื่อฟื้นฟูตอนที่เกิดโควิด สิบเก้า มากที่สุดนะครับในช่วงครึ่งปีแรกเราเป็นอันดับหนึ่งแต่ทั้งปีเนี่ยเราอยู่ที่อันดับสองสิ่งเหล่านี้มันเป็น commitment ที่มากกว่าการสร้างกำไรให้กับตัวเอง มันเป็นเรื่องของการคืนความเป็นมนุษย์ ความเป็นผู้ประกอบการที่ยังมีใจสู้อยู่ให้กับสังคม เพราะฉะนั้นภาพนี้เป็นภาพที่กำลังจะบอกว่า Exim จะไม่ทิ้งพวกคุณไปไหน หลาย ๆ ครั้งอาจจะมองว่า Exim ดูแลแต่คนตัวใหญ่ แต่ถ้า Exim ในสมัยของผม เราดูแลคนตัวเล็กเป็น first priority ครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะเป็น business model ที่ผมไม่อยากจะใช้คำว่าผิดพลาด แต่เป็น business model ของประเทศที่ยังไม่ relevance คือเรายังไม่สามารถที่จะสร้างความเชื่อมโยงของตัวตน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ประกอบการเนี่ยเข้าไปสู่เวทีโลกได้มากนักนะครับ เพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องเข้ามานั่งดูว่าเราอยู่ใน supply chain ของโลกหรือเปล่า สิ่งที่เรานำเสนอให้โลกใบนี้เนี่ยได้บริโภค มันเป็นสิ่งที่ตรงจริตที่เราเรียกว่า global mindset สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องเข้ามานั่งดูว่าตัวตนของเราเนี่ยเราเคยเป็นผู้ค้าข้าวอันดับหนึ่ง วันนี้เราก็หล่นลงไปแล้ว เราเคยเป็นหนึ่งในผู้ผลิตอิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ เราเคยเป็นหนึ่งใน supply chain ที่ใหญ่ที่สุดของ automotive industry ในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก วันนี้เราก็ตกไปหมดแล้ว หลาย ๆ ทุนกำลังจะ migrate ออกไปจากประเทศไทยไปประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นเวียดนาม สิ่งเหล่านี้มันผมว่ามันเป็น good timing ในการที่จะต้องมาตอบคำถามในใจเราว่าแผนที่เราใช้มาเนี่ยมันยัง applicable หรือว่ามันยังเหมาะกับโลกอนาคตหรือเปล่า ผมว่าโควิด สิบเก้า เป็นนาฬิกาปลุก ปลุกเราให้เข้ามาสำรวจตัวตนของเราเองว่าจริง ๆ เรายังดีพอหรือดีไม่พอที่จะมีที่ยืนในโลกอนาคต วันนี้เนี่ยผมคิดว่าประเทศไทยมีทุกอย่างดีพอ ถ้าถามตัวเองเราดีพอที่จะมีที่ยืนในโลกอนาคต เราควรจะต้องเป็นเสือตัวที่ห้า เอาความที่เคยเป็นผู้นำในอาเซียนกลับมา แต่สิ่งที่เรามีดีพอคือเรื่องของทรัพยากร แต่สิ่งที่มันทำให้เราไปเป็นภาพนั้นไม่ได้มันคือเรื่องของแผน วันนี้เราต้องมา revisit แผนนะครับ การที่เรามีพี่น้อง เอส เอ็ม อี เนี่ยในสำมะโนธุรกิจอยู่ สาม ล้าน นอกสำมะโนธุรกิจอีก สาม ล้านรวมเป็น หก ล้านเนี่ยแต่มี contribution ที่ต่ำที่สุดในอาเซียนนะครับเรา contribute ให้กับ จี ดี พี อยู่แค่ประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากเดิม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลือ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเรามีอะไรที่ผิดพลาดไปแล้วล่ะ เพราะฉะนั้น contribution ในมุมของ เอส เอ็ม อี เนี่ยต้องมีมากขึ้นกว่าเดิม ถามว่า contribution ของ เอส เอ็ม อี ต้องมีมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยเราต้องทำยังไง เราต้องใส่สิ่งที่เราเรียกว่าการให้เขามีโอกาสในการเปลี่ยนแปลง เรามี transformation loan คือสินเชื่อที่ถูกที่สุดในประเทศไทยเนี่ยวงเงินสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านบาท ดอกเบี้ยเพียง สองเปอร์เซ็นต์ โดยมีข้อแม้เดียวคือคุณได้สินเชื่อไปคุณต้องเปลี่ยนวิธีการทำธุรกิจ เช่น หนึ่ง คุณมีช่องทางในการจัดจำหน่ายเนี่ยที่มันเหมาะกับจริตของคนที่เป็นโลกอนาคตแล้วหรือยัง คุณอยู่ในแพลตฟอร์มที่เป็น e-commerce หรือเปล่า คุณสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีในมุมของ automation คุณสามารถที่จะใช้คอมพิวเตอร์ใช้ เอ ไอ ในการทำ Data Analytics เพื่อที่จะจับจริตของเอ่อผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าในอุตสาหกรรมของคุณเนี่ยได้ดีที่สุดแล้วหรือยัง สิ่งเหล่านี้เป็นสินเชื่อที่เราให้ผู้ประกอบการเพื่อเปลี่ยน เปลี่ยนทั้งแนวคิด เปลี่ยนทั้งแนวปฏิบัติ เปลี่ยนทั้งตัว packaging ของสินค้า เราพยายามจะโปรโมทสิ่งที่เราเรียกว่า Green Financing นอกเหนือจากการที่จะให้สินเชื่อเพื่อที่จะสร้างกำไรกับผู้ประกอบการเพียงอย่างเดียว เราเปลี่ยนคอนเซปต์คือการให้สินเชื่อเพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยเป็นมิตรต่อโลกใบนี้ เราอยากให้เขาเปลี่ยน packaging เป็นพลาสติกที่สามารถย่อยสลายได้ ใช้ทุกๆอย่าง ใช้พลังงานนะครับที่สะอาดที่สุดแล้วไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม อย่างเช่นการใช้โซลาร์เซลล์ solar rooftop เราก็เป็นหนึ่งใน leading bank ในการที่จะเปลี่ยนวิธีการใช้พลังงานในโรงงานอุตสาหกรรมในประเทศไทย ภาพเหล่านี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นการตอบโจทย์ว่าตัวตนของผู้ประกอบการต้องเปลี่ยน วิธีการเข้าไป engage หรือเข้าไปปฏิสัมพันธ์กับผู้ประกอบการก็ต้องเปลี่ยน เมื่อก่อนเราตั้งใจที่จะเข้าไปเสนอเงินอย่างเดียว วันนี้ก่อนที่จะให้เงินผมให้ความรู้ก่อน ผมเข้าไปเป็นเพื่อนก่อน เข้าไปเป็นที่ปรึกษาก่อน เพื่อที่จะให้เขามีเล็งเห็นความจำเป็นในการที่ต้องปรับ เพราะฉะนั้นภาพนี้เราปรับไปด้วยกัน เราเปลี่ยนไปด้วยกัน Exim เปลี่ยนแล้ว ผู้ประกอบการก็ต้องเปลี่ยน แล้วในขณะเดียวกัน Channel เรารู้ว่าสาขาเราน้อย เรามีในประเทศไทย เก้า สาขา มีนอกประเทศอีก สี่ สำนักงานผู้แทน แต่มันไม่ได้ตอบโจทย์ แต่วันนี้ก็ต้องมานั่งดูว่าจริตผู้ประกอบการก็ไม่ได้เข้าไปที่สาขาอยู่ดี สิ่งที่เราทำตอนนี้เรามีสิ่งที่เราเรียกว่า Thailand Pavilion เป็นการทำงานร่วมกันกับ Alibaba นะครับ เพื่อที่จะสร้างตลาดผู้ประกอบการไทยเนี่ยที่เป็น e-commerce ที่ใหญ่ที่สุดและแข็งแรงที่สุดใน ภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกในขณะเดียวกันเรากำลังเตรียมพร้อมผู้ประกอบการร่วมกันกับกระทรวงพาณิชย์เพื่อจะเข้าสู่โลกของ อาร์ เซ พี เมื่อก่อนเนี่ยเราขายของแค่ในประเทศ หกสิบเจ็ด ล้านคน เราขายของนอกประเทศใน ซี แอล เอ็ม วี รวมถึงประเทศไทยเนี่ยเราก็มีอีกประมาณ สามร้อย เราขายของในอาเซียนก็มี หกร้อย เรากำลังจะพูดถึงตลาดใหม่ที่เป็นข้อตกลงทางการค้าระหว่างรัฐบาลไทยกับกลุ่มประเทศ พันธมิตรนะครับเรากำลังมีตลาดที่มีจำนวนผู้ บริโภคเนี่ยกว่า สองพันห้าร้อย ราย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรากำลังจะเข้าไปเป็นคนที่เข้าไปช่วยนำทางผู้ประกอบการ นอกเหนือจากการเติมเงินแล้วเนี่ยเรายังเติมความรู้ เราป้องกันความเสี่ยง และในขณะเดียวกันเนี่ยเราทำหน้าที่เป็น จี พี เอส เราทำหน้าที่เป็น เข็มทิศนำทางผู้ประกอบการไปในตลาดที่เขาน่าจะสามารถสร้างตัวตนของเขาได้ อันแรกเริ่มต้นจากการสร้างบ้านก่อน ผมจะเป็นคนที่บริหารจัดการใน factor ที่ผม control ได้ก่อน ผมเริ่มต้นจากการบริหารบ้าน บ้าน Exim ให้น่าอยู่ และนอกจากบ้านเราน่าอยู่แล้วเนี่ย เรายังเป็นบ้านที่เพื่อนบ้านอยากจะแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมเยียนนะครับ ที่ผ่านมาในวันที่เกิดโควิดเนี่ย ชุมชนใกล้เคียงกับทาง Exim เนี่ยก็ประสบปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริโภค สิ่งเหล่านี้มันก็เกิดไอเดียที่เราทำเป็นครัวกลางคนอารีขึ้นมา ทุกๆอย่างที่เราทำทุกๆวันเนี่ยเรามองออกไปนอกประตูบ้านเรามากขึ้น เมื่อก่อนเนี่ย Exim เนี่ยจะเป็นคนที่ inward looking ก็หมายถึงว่ามองแต่ตัวตนของเราเองเป็นสำคัญ วันนี้เราเริ่มเผื่อแผ่ความรักแล้วก็ความหวังดีเนี่ยไปให้คนนอกรั้ว Exim นะครับ พอบ้านมันน่าอยู่ มันก็มีพลังงานบวกที่จะแผ่ออกไปให้คนนอกบ้าน มันก็ทำให้ community ที่เราดูแลเป็นอันดับต้นๆ ก็คือผู้ประกอบการโดยเฉพาะนักธุรกิจ เอส เอ็ม อี เนี่ยเขามีธุรกิจที่แข็งแรงขึ้นจากความรักและความเข้าใจ แล้วก็สิ่งที่เป็นทั้งวงเงินและความรู้ของ Exim Bank และเมื่อ ตัว community ของผู้ประกอบการแข็งแกร่งขึ้น สิ่งที่เราได้ท้ายที่สุดก็คือประเทศที่แข็งแรงและสวยงามมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นบันไดสามขั้น เริ่มต้นจากบ้านคือองค์กรเราก่อน แล้วก็ไปอยู่ในชุมชนเป้าหมายก็คือนักธุรกิจรวมถึงประเทศชาติที่แข็งแกร่งขึ้น เอ่อง่ายๆเลยครับธาตุทั้งสี่นะครับดินน้ำลมไฟ คุณต้องมีความแข็งแกร่งเหมือนดิน คือมีแผนธุรกิจที่ well plan นะครับมี plan B เสมอ ถ้า plan A ไปไม่ได้ คุณต้องมีแผนสำรองนะครับ และในขณะเดียวกันคุณต้องมีการบริหารความเสี่ยงที่เฉียบคม เพราะฉะนั้นคุณต้องทำตัวให้เป็นดิน ในขณะที่เป็นดินแล้วเนี่ยคือแผนดี โครงสร้างดีแล้วเนี่ยคุณก็ต้องสามารถที่จะเป็นน้ำนะครับ ก็สามารถที่จะปรับตัวลื่นไหล ไปกับตลาดต่างๆได้นะครับ แล้วก็ต้องมีความว่องไวเหมือนลม ความเป็นลมก็หมายถึงว่าคุณสามารถที่จะเสนอสินค้าและบริการได้ anywhere anytime ก็หมายถึงว่าคุณต้องใช้โลกที่มันเป็นเรื่องของ e-commerce มากขึ้น และท้ายที่สุดคุณก็ต้องมีความร้อนแรงเหมือนไฟ ธุรกิจของคุณหรือว่าสินค้าของคุณเนี่ยมันต้องปัง มันต้องโดน มันต้องสามารถที่จะตอบโจทย์ มี skill set ใหม่ๆ ที่ผู้ประกอบการต้องเรียนรู้นะครับ ก็คือเรื่องของการทำ storytelling สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เมื่อธาตุทั้ง สี่ คุณสามารถฝึกใช้ได้อย่างสมบูรณ์แล้วเนี่ยคุณก็จะเป็นนักธุรกิจสำหรับโลกอนาคต ซึ่งไม่ใช่โลกอดีตอีกต่อไป